หลายๆคนก็คงสงสัยนะว่าผมถ่ายไอ้เจ้า เขาเรียกอะไร intro ผมยังไงใช่ไหมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีครับว่าผมจัดทุกอย่างยังไงแล้วก็ถ่ายยังไงนะครับผม ก็เหมือน intro เมื่อกี้แหละครับที่ทุกคนได้ดูนะครับว่าผม JinnDHR มี intro ใหม่แล้วใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกทุกคนครับว่ามันถ่ายยังไงนะครับผมก่อนที่เราจะไปพูดถึงการถ่ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูเฉพาะการถ่ายนะครับสามารถไปดูตอนข้างหลังได้เลยนะครับผมกอไปได้เลยหรือถ้าสมมุติเข้าไปดูใน YouTube ใน information จะบอกอยู่นะครับว่าเริ่มตั้งแต่นาทีไหนส่วนใครที่อยากดูเต็มชุดว่าผมเอาไอเดียมาจากไหนหรือว่าคิดอะไรมายังไงนะครับผมก็เชิญรับชมเต็มที่ได้เลยนะครับผมไปกันเลย ไม่อันนี้อีกเล่มหนึ่งอันนี้คนละเล่ม Art Nouveau Art Nouveau โหช่วงนี้หนังสือรกอยู่ด้วยArt Nouveau อ่ะเจอแล้ว Art Nouveau นี่ครับหนังสือเล่มนี้ครับผม Something Nouveau จะทำโดย River City นะครับก็ตอนแรกที่ผมคิดถึง intro ของผมเนี่ยผมอยากจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเพจให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเป็นทั้งไลฟ์สไตล์แล้วก็คาเมล่านะครับทำยังไงดีมันถึงจะมีเรื่องของแสงมันถึงจะมีเรื่องของถ่ายถึงจะมีเรื่องของสีแล้วก็มีเรื่องของศิลปะกับพวกไลฟ์สไตล์ที่ผมชอบเนี่ยว่าจะเป็นเรื่องไปเรื่องอะไรอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมเรื่องทรงผมอะไรเงี้ยเราเพิ่งไปอ่านหนังสือ Art Nouveau มานี่หว่า Something Nouveau นะครับผมแล้วเราก็ไปเจอกับภาพนี้ขึ้นมา นี่ครับเป็นงานของมุคานะครับผมชื่อว่า Bronze นะครับ The Bronze มาคู่กับ The Brunette นะครับ แล้วเป็นผลงานที่ชอบมากๆนะครับผมเลยคิดว่าจะทำมี intro อะไรอย่างนี้ขึ้นมาบ้างพอคิดไปคิดมาเนี่ยครับมันก็ต้องมีไปด้วยเลยนึกถึงผู้ชายคนหนึ่งครับ เฮ้ยเชอร์ล็อกโฮมโอ้โหใช่เลยเนี่ย สูบไป หันข้างเริ่มคิดได้อย่างนั้นนะครับก็เลยเริ่ม design shot ขึ้นมาครับว่าเฮ้ยเราอยากจะทำเรื่องเกี่ยวกับเงาด้วยโดยที่ไม่ต้องเห็นหน้าตัวเองอะไรเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ดีนะแล้วก็ผมคิดว่าคนเนี่ยจำผมได้จากหนวดแล้วก็ไปแล้วก็ทรงผมของผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไหนๆเราก็ทำด้านกล้องด้านอะไรแล้วจะแบบว่าทำแค่แบบเราโผล่หน้าขึ้นมาแล้วก็สูบไปก็คงไม่เท่ใช่ป่ะแล้วได้จากไอเดียจากไอตัวเชอร์ล็อกโฮมเมื่อกี้ด้วยแล้วก็มูค่าเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทำออกมาให้มันเป็นรูปลักษณ์ของงานวิดีโอทีนี้พอพูดถึงรูปลักษณ์งานวิดีโอเนี่ยมันก็จะมีเรื่องแสงเรื่องสี เรื่องอะไรใช่ไหมเรื่องเสียงเนี่ยก็เลยคิดขึ้นมาว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีแล้วเราก็เพิ่งทำ EP เรื่องจินจัดไฟที่จัดไฟสไตล์ผมเองไปด้วยอะไรเงี้ยโผล่ขึ้นมาว่าเฮ้ยงั้นก็จัดเป็น silhouette อย่างนั้นแล้วกันแล้วก็ เอาเป็นเราเดินเข้ามาพร้อมที่จะคาบไปแล้วก็สูบไปไปด้วยเหมือน intro นะครับผมทีนี้วิธีถ่ายเนี่ยไม่ยากเลยนะวิธีถ่ายคือผมอ่ะปิดห้องทั้งหมดเลยปิดทั้งหมดไปเลยแล้วก็ใช้ไฟแค่ตัวเดียวซึ่งที่จริงแล้วเราจะใช้ไฟไหนก็ได้ครับแต่เราต้องมี barn door หรือเราต้องมีตัวที่คุมรูปร่างของไฟเขานั่นเองคุมว่าให้ไฟมันออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือให้เป็นรูปแบบวงกลมหรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งของผมเนี่ยใช้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทาบลงมานะครับผมพอผมนึกได้แล้วเนี่ยผมก็เลยใช้ Aputure ครับผมใช้ Aputure ตัวนี้นี่ Aputure LS Mini 20D ตัวเดียวนะครับผมที่จริงใช้ไฟอะไรก็ได้ครับถ้ามีตัวเนี่ยตัวคุมตัว shape แสงอย่างเงี้ยนะครับผมตัวคุม barn door เขาเรียก barn door ใช่ไหมตัวเนี้ยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราทำยังไงนะครับก็เนื่องจากเราขาดแคลนขาตั้งกันนะครับผมก็จะเอาไอ้ Aputure เนี่ย ไปวางไว้ข้างบนโอ้อนาถจิตแท้แล้วก็เปิดไฟเลย โอ้สว่างมากนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น พอผมเปิดแล้วผมสามารถคุมไฟได้ด้วย shape ของเจ้าเนี่ยดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมเห็นไหม ผมสามารถที่จะคุมไฟได้นะครับผมแล้วทีนี้ก็ปิดทั้งห้องให้มืดเลยครับ เห็นไหมมืดตื่นแล้วเราก็ปิดไฟทุกอย่างในห้องให้เหลือแค่ตรงนั้นนะ ทีนี้นี่คือไฟที่จะได้ครับแล้วก็แค่เอากล้องมาตั้งไว้แต่ตั้งเห็นไหมถ้าผมตั้งตรงๆเนี่ยมันจะเพราะฉะนั้นผมก็จะตั้งหลบหน่อยแต่ว่าอันนี้เราก็คือเอาไป crop เอาไปอะไรอีกทีนะวิธีที่ผมใช้นะครับผมว่าแค่คาบไปแล้วก็เดินผ่านเงาแค่นั้นเองแต่ตอนที่ผมเดินผ่านเงาอ่ะผมเดินผ่านหลังกล้องครับผมก็จะไม่เข้ากล้องนั่นเองเมื่อผมเดินผ่านหลังกล้องเป็นผมตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวผมเดินผ่านหลังกล้องให้ดู เพียงแค่เท่านี้ นะเพียงแค่เท่านี้เราก็ได้ intro แบบเท่ๆที่ผมทำแล้วนะครับผมเห็นไหมไม่ยากเลยแล้วก็ใช้กล้องอะไรก็ได้ใช้ไฟอะไรก็ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีคำถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับการถ่ายหรือการ design shot หรือว่าอะไรก็ตามแต่ ไฟหรือว่าแสงสีอะไรก็สามารถถามผมได้เลยนะครับหรือเรื่องเกี่ยวกับ gentleman lifestyle ก็สามารถถามได้เหมือนกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอ Vlog Behind the Scene EP หน้านะครับเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้ยังไม่ได้กดปิดใช่ไหมผมแถมที่แค่อีกอย่างนะครับนอกจากที่เราจะเอามาใช้เป็น intro อย่างที่ผมทำได้แล้วเรายังสามารถที่จะเอามาใช้ทำ vlog ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งพอเราทำ vlog แล้วเรามีตัวผ้าตรงมาอย่างนั้นใช่ไหมมันก็ทำให้เราสามารถมีดูมี layer ขึ้นได้นะครับซึ่งเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้ครับผมจะใช้สีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีอะไรก็ได้ที่เราชอบนะครับผมพาดเป็น background ข้างหลังแล้วก็เอาแสงฟาดอย่างนั้นเลยนะครับผมนั่นแหละครับก็คือ trick ครับผม